วันนี้พาหลานมาด้วยนะคะ หลานกำลังกินอะไร ไอติมอร่อยอร่อยมาก อ่า กินไปลูกกินไป อันนี้เป็นคอหมูย่างข้าวเหนียว ต้มแซ่บ แล้วก็ข้าวราบไก่กรอบจ้าเออดีใจอร่อยอันนี้ต้มแซ่บอ่ะนะอืมทำไมอร่อยจังอ่ะ
ก็บอกว่าแล้วร้านนี้อร่อย
แต่นี่ข้าวราบไก่กรอบอืมอร่อยเหมือนกันเปรี้ยวจี๊ดเลย
คอหมูย่างคอหมูย่าง
แล้วของนี่น่าอร่อยไหม อร่อยมากคุณแม่บอกอร่อยมากข้าวหมูย่างหมู เนื้อดีนั่นน่ะ ได้ชิมบ้างยัง
อย่างไอ้กินไปแล้วสองชิ้น ไม่ค่อยเท่าไหร่
เนื้อดีแต่น้ำจิ้มเฉยๆโอเคไม่ถึงข้าวเหรอ
ฮะ
กินแล้ว